เจอกันอีกครั้งนึงนะสำหรับวันนี้มีที่ดินขนาด 20 ไร่ ที่ทุ่งนาแวดล้อมไปด้วยขุนเขานะฮะนี่ เขานี่ก็คือ ฝั่งเราข้ามฝั่งไปทางด้านนู้นนะฮะจะเป็นโรงเรียนเตรียมนายร้อยนะฮะ ด้านฝั่งของเราเนี่ย นะฮะก็จะฝั่งเป็น อ่างเก็บน้ำ หนองปลือนะฮะ ที่หลายๆท่านมาปั่นจักรยานกันสำหรับที่ดินแปลงเนี่ยมีขนาดทั้งหมด 20 ไร่นะที่ผมจะแนะนำก็คือ ของเราเนี่ยนะฮะที่ดินเองอะที่เป็นที่นาตรงนี้นะทั้งหมด 20 ไร่ ส่วนที่ แถมให้สำหรับที่ดินแปลงนี้ก็คือเขาลูกเนี่ย เรามีใบคุมนะฮะสำหรับทำกินอยู่บนเขานี้แถมให้อีกนะ1ใบ หลายสิบเป็น10 ไร่เหมือนกันนะที่อยู่ข้างบนนะ เป็นใบภพท5แถมให้นะฮะ ส่วนทางเข้าออกของเรานะฮะก็จะ เข้าออกตรงประตูนั่นนะจากประตูบานนั้นนะ ไปถึงถนนด้านหน้าเนี่ย20 เมตรนะฮะ จากถนนที่เป็นคอนกรีตนะฮะ เข้ามาที่ของตัวเราเองนะ20 เมตรเท่านั้นนะด้านหน้าก็จะเป็นที่ติดน้ำ ด้านหน้าจะมีคลองนะติดน้ำนะฮะ ด้านหลังนี่ติดภูเขา เหมาะสำหรับการลงทุนจริงๆนะฮะสำหรับ คนที่จะลงทุนกับที่ดินแปลงนี้นะฮะสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะฮะที่ดินขนาด 20 ไร่วิวสวยๆขนาดนี้นะ บอกตรงๆ นะฮะ ที่ นครนายกเองนะ ที่สวยๆยังมีอีกเยอะแต่ ส่วนใหญ่นะฮะจะมีเจ้าของกันหมดแล้วสำหรับที่แปลงนี้เหมาะสำหรับ คนที่จะลงทุนวัยเกษียณจริงๆแต่ต้องมีเงินจริงๆนะเพราะว่าที่แปลงเขาค่อนข้างใหญ่นะ20 ไร่ทั้งหมดนะฮะ สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับคุณกรณ์ครับ พอเดินเข้ามาอีกมุมหนึ่งครับ คุณจะได้สัมผัสกับ ความเขียวขจี แห่งขุนเขานะฮะ แวดล้อมไปด้วยขุนเขาเลยที่ดินขนาด 20 ไร่นะฮะ ทางเข้าออกนั่นแหละ ตรงประตูเหล็กนั่นแหละ จากประตูเหล็กเนี่ยไปถึงถนนใหญ่เนี่ยประมาณ20 เมตรฮะ ไม่ไกลนะถนนก็คือถนนคอนกรีตลาดยางเราเนี่ย ธรรมชาติมากเลยนะเหมาะสำหรับการลงทุน วางแผนวัยเกษียณนะสำหรับคนที่มีทุนเยอะๆนะ ต้องเยอะๆเพราะว่ามัน ทั้งหมดจริงๆคือ20 ไร่สำหรับที่ดินแปลงนี้ เดินไปมุมไหนก็เป็นภูเขาที่ดินส่วนเกินที่จะได้นะฮะก็คือเขาลูกนั้น เพราะว่ามีใบควบคุม มีใบคุมขึ้นไปทำกินอยู่ข้างบนเขานะแต่ถ้าอย่างผมเนี่ยผมไม่ขึ้นไป อาจจะขึ้นไปปลูกทุเรียนไว้แค่นั้นนะฮะสำหรับพื้นดินที่อยู่บนเขานะปลูกทุเรียนได้ นะฮะ ส่วนของโรงเรียนเตรียมในร้อยโซเรามุมมองมุมเนี้ยก็จะ เห็นแล้วว่าถ้าเราข้ามเขาขึ้นไป คุณจะเห็นทันทีเลยว่าโรงเรียนเตรียมในร้อย อยู่ด้านนู้นนะ ยอมรับจริงๆนะว่าที่สวยจริงๆนะฮะ มีแต่บ้านคนกรุงเทพอยู่ข้างนั้นแถวเนี้ย เพื่อนบ้านเรามีแล้วนะแต่ละหลังนะอันนี้คือเราเข้าด้านข้างนะที่มันจะเป็นมุมนะ เลาะตามรั้วยาวไปตะเข็บนู่นอ้อมไปนู่นแล้วก็ดิ่งไปนู่น ชนป่านู่นด้านนู้นฮะ แล้วก็เลาะตามชายเขามานะ แปลงข้างๆเนี่ย เป็นของคนกรุงเทพไปแล้วนะเขาซื้อกันไปหมดละแปลงข้าง แต่แปลงเนี่ยที่เหลืออยู่นี่คือเป็นแปลงทุ่งนาเนี่ยนะ สวยจริงๆนะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะสำหรับที่ดินแปลงสวยๆขนาด20ไร่แปลงนี้นะ เหมาะกับการลงทุนจริงๆนะ ไม่ได้เข้าซอยนะที่ดินนะที่ดินเนี่ยอยู่ริมถนนนะฮะเข้าซอยมาประมาณ20 เมตรไม่ได้ลึกเลยนะ สวยจริงๆนะฮะ ตัวคลองที่ขนาบกับตัวที่ดินของเรานะเนี่ยน้ำใสแจ๋วเลยนะ ฝั่งเรา คือถนนเนี่ย เขาทำมาเพื่อจะเข้าไปประตูด้านหลังของเราเนี่ยตรงนี้ได้นะฮะเรามีประตูเข้าออกสองทางก็เข้าทางนี้ได้ เนี่ย เราก็ช่วงหน้าแล้งเราก็มาโรยหิน เพื่อจะไปเข้าที่ดินของเราก็ได้อันนี้ก็คือเข้าทาง อีกด้านหนึ่งนะ แต่เส้นที่ผม พาเข้าอีกข้างหนึ่งแหละอันนั้นจะสะดวกกว่าเพราะว่ามันอยู่ริมถนนเลยนะ นี่อันนี้คลองเนี่ยช่วงนี้โอ้15 เมตร20 เมตรได้ความกว้างนะคลองฮะ น้ำเป็นสีนี้เลย ตัวที่ดินเรานะฮะ นี่ถนนดำเนี่ยเราเข้าทางเนี่ยนะเนี่ยประตูเราอยู่ด้านหน้านะประตูเหล็ก คือเราสามารถเข้าออกทางด้านนี้ได้ อันนี้สมมติว่าเรามาจาก อ่างเก็บน้ำหนองปือนะฮะก็เข้ามาเลี้ยวซ้ายเข้ามานะ ปุ๊บ ไอตัว รั้วนะฮะจากนี้ไปถึงประตูเหล็กเนี่ย20-30 เมตรเนี่ยประมาณนั้นนะฮะ ที่ดินเราจะขนาบกับถนนถ้ามองจากถนนเนี่ย ของเราจะอยู่ด้านในนะที่ โดยมีที่อีกแปลงนึงกั้นอยู่แต่ว่ามีถนนของเรามีถนนเข้าไปข้างในนะฮะอยู่ด้านในนู้นนะฮะ ตรงแถวนี้ที่ดินสวยมากนะวิวสวย